สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่อง adisornfamily นะครับผมนะฮะตอนนี้แอดอดิศรนะอยู่ที่บริเวณหลังบ้านนะทุกคนวันนี้เป็นวันที่ มาทำภารกิจนะครับ นั่นก็คือมาตัดไม้ไผ่นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปทำห้างนะครับ เอาไว้ปลูกผักนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้ก็เหงื่อชวกเต็มตัวนะฮะ เหงื่อ แล้วก็ค่อนข้างร้อนพอสมควรนะครับ ทุกคนก็ ตอนนี้ผมตัดไม้ไผ่ได้ปริมาณหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่ง เพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัดได้กี่ลำกี่กอนะฮะไป นี่ก็ต้นฝรั่งที่พี่เล็กซื้อให้นะครับ ทุกคน มะพร้าวนะครับ ต้นขนุนแดงสุริยันนะฮะสุริยันจันทรานะฮะ หลังบ้านได้กิน หลังบ้านจะร่มๆนะฮะตรงนี้ถ้ามีศาลาไม้ไผ่นะครับมันนั่ง ตรงนี้นะครับ เป็นที่พักผ่อนได้นะในอนาคตว่าจะทำอยู่นะฮะ แบบมีศาลาไม้ไผ่นั่งเล่นนะครับ ทุกคนนะฮะ ตอนนี้ลูกสาวผมกำลังทำอะไรอยู่ขายเนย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  จ้าจ้า มาเฝ้าผมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะฮะผมมาตัดประประมาณสิบโมงนะครับ ตั้งแต่สิบโมง ก็ ตัดได้พอสมควรครับทุกคนแหนงกอไผ่นะครับ นี่ก็คือปริมาณที่ ตัดได้นะครับ ไม้ไผ่สองลำนะฮะ ไม้ไผ่บ้านสองลำนะฮะก็ นี่ครับ ได้แผลนิดนึงนะฮะ นิ้วโป้งนะฮะ ได้แผลนิดนึง ก็ เราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ ทุกคน เห็นว่าเอามาโอ้ทำไมเอามาเยอะจังนะก็เดี๋ยวส่วนหนึ่งหลังจากที่ใช้เสร็จนะ ก็จะขนไปให้แม่นะครับ แม่ผมจะเอาไปทำไม้ลูกชิ้นนะครับ ทุกคน ไม้ไผ่สวยมากนะครับ สีมันออกเป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ ทุกคนสวยมากลำมัน ใสปิ้งๆเลย นะฮะ เราจะเลือกใช้เฉพาะ น่าจะประมาณ คิดว่าเบื้องต้นน่าจะประมาณ ห้าถึงหก ป้องนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก ป้อง เพื่อที่จะเอามาผ่า เราจะผ่าไม้ไผ่ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ลองต่อดูว่าจะได้ ห้างสำหรับ ใช้ให้พืชผักเรา เกาะนะครับ เพื่อให้ผลผลิตเรายังไงบ้างนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะฮะ มาอัปเดต การทำ ที่ปลูกผักนะฮะบริเวณหน้าบ้านของแอดอดิศรนะฮะทุกคน วันนี้ก็ใช้เวลา ทั้งตัดไม้ไผ่ทั้งสานนะครับ ได้ตัวข้างผักนะครับ สี่อัน ใช้เวลา น่าจะ สี่ชั่วโมง นะครับเพราะว่าทำคนเดียวทั้งตัดทั้งผ่าไม้นะครับ ทุกคนนะประมาณสี่ชั่วโมงนะ ทำอยู่หลังบ้านนะฮะ ก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เหลือวิธีการก็คือเอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นใส่ข้างบนแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ไปไปลุยกันต่อเลยครับ ล่าสุดนะครับทุกคน ที่ปลูกผักของแอดอดิศรก็เสร็จแล้ว ในการสานไม้ไผ่เพื่อให้ ผัก สามารถที่จะ ขึ้นไป ยึดเกาะแล้วก็ให้ผลผลิตนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวรอแค่ มีเมล็ดพันธุ์ก็เดี๋ยวค่อยซื้อเมล็ดพันธุ์ ถั่วฝักยาวกับแตงครับแตงกวานะฮะซึ่งผมชอบกิน แตงกวานะเอาไว้ผัดกับหมูนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยละ ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ adisornfamily ครับผมนะฮะ ขอบคุณครับ